เข้าป่ามาหาหน่อซางคือเก่าล่ะครับ พี้ละ อยู่แปหลังภูพี้ละครับ พักสุดท้ายฮอดฤดูหาหน่อซางแล้วเด้บัดนี้ โอ้ มีแต่หน่องามๆ ครับ ท่านผู้ชมเห็นบ่พี้ เห็นหน่อนี่บ่ เบิ่ง หน่ออ้วนๆ เลย ได้เอาไปเฮ็ด ไปแกง ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้ครับ เพราะว่ามันอ่อน เห็นบ่ โอ้ แต่หน่อใหญ่ แต่ละกอแหม แต่หน่องามๆ กับหน่อซางป่า กอนี่ก็ โอ้ หน่อบิ๊กๆ คือกัน หาอยู่หากินจั่งซี้แหละครับ ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก ท่านผู้ชมเบิ่ง หน่องามบ่ เบิ่งต่างกันบักคักเด้กับแขนผม ใหญ่กว่าแขนบักคักเลย ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บ แกงก็แซ่บครับ เพราะว่ามันอ่อน เบิ่งกอเดียวก็สี่ โอ้ สองกอสี่หน่อ มีแต่หน่อใหญ่บิ๊กๆ เลยครับนี่ โอ้ หน่อนี่มันยังเป็นตับเต่าอยู่ เดี๋ยวมาปอกเอานะครับ เพราะว่ามันไข่ มันต้องปอก หน่อซางป่า แต่ว่าหลายอยู่ แต่ว่ามันไข่ครับ แล้วก็ระยะทางที่ขึ้นมาเอานะ มันค่อนข้างที่สิไกล แล้วก็สูง ตอนขึ้นบ่เท่าใดดอกครับ ตอนเอาลงนี่แหละ <laughs> สิเอาท่านมันอ่อนมัน หน่อซางป่า เบิ่งขนมันหลวดไข่ โอ้ แต่ว่าเป็นตาอ่อนซ้อน เป็นตามันครับ เพราะว่ามันหลาย จะหน่อใหญ่ อยู่ข้างล่างกับหน่อโจดซะ ขึ้นมาเทิงภูกับหน่อซางป่าซะ โอ้ แต่ว่าปอกออกแล้วมันก็เหลือบ่หลายดอกครับ แต่ว่ามันก็หน่อใหญ่อยู่ ปาดซุมแข็งๆ แก่ๆ ออกแล้วครับ เพราะว่ามันหนัก หัวแต่มาฮอดครับผม เพิ่งประเดิมสองกอแรก นี่ตัวเบิ่ง ท่านผู้ชมเบิ่งข้างหลังผมเลยนี่ มีแต่ป่าซาง มันความเริ่ม กำลังเริ่มออกแล้ว กำลังป่ง ผมเบิ่งกำลังโผล่ผู้ลูพิลีขึ้นมาเป็นตับเต่าหลายอยู่ ผมมักหน่อไม้ส้ม ซุปกะแซ่บ แกงใส่ไก่กะแซ่บ บ่ว่าแต่หน่อไม้ส้มอะ ผมเอา โอ้ หน่อไม้มันกะแซ่บเนาะ แกงกะแซ่บอ่อนๆ หน่อซาง ผมมักก็ เว้าเรื่องแกงเนี่ย ผมมักหน่อซางนี่แหละครับ มันอ่อนดี หน่อซางป่า ฝานเอาซุมแก่ๆ มันออกก่อน นี่แหละครับท่านผู้ชม เฮ็ดออกแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เอามาได้ใส่ถุงเอากลับแล้วบัดนี้ เทิงได้เทิงขิงเด้อมื้อนี้ บ่ได้ได้แต่หน่อไม้เด้ ได้ขิงพร้อม ขี้ดิน โอ้ คันเต็มถุงพายนี่ก็สิแบกบ่ไหวดอกครับ ผมว่าอยู่นี่ แต่ว่าคันสิเอาจนเต็มก็เต็มครับ เพราะว่าเหลียวไปนำพุ้นนี่หน่อไม้บักหลายเลย หน่อซางป่า ออกเดินทางต่อแล้วครับพุ้น เดี๋ยวไปหาเอา ฝนกำลังรินครับตอนนี้ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน มีแต่หน่อใหญ่ๆ แหละครับนี่ นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ หน่อซางป่า แต่หน่องามๆ นี่ครับ ไว้ก่อน ถ้าปอกรวมกันไว้ เป็นหน่อใหญ่ๆ เอ๊ะ โอ้ย เบิ่งครับท่านผู้ชม แต่ละหน่อแหม บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลย กว่านี่สี่ห้าหน่อพุ้นละครับนี่ เบิ่ง ส่ำแข้งอะโลด สองหน่อนี่ก็ทรงใหญ่อยู่เด้ กอนี่สี่ห้าหน่อเลย โอ้ เบิ่งครับ กอเดียว หนึ่ง สอง สาม หกหน่อ พุ้น หน่อนี่ เบิ่งผมสิแทกใส่กับ โอ้ พี่ กับขาผม แต่ว่าปีที่แล้วปีกายนี่ งามกว่านี้ครับ เดี๋ยวให้ฝนมันนำกว่านี้ก่อน ผมว่าบ่ทันฮอดฤดูมันปานใด มันเพิ่งจะเริ่มออก ปีที่แล้วนี่ผมมาประมาณปลายเดือนครับ ปลายเดือนของเดือนนี่แหละ หลายแฮง หน่อใหญ่พร้อม ตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มออก เสียแต่ว่ามันคายนั่นแหละครับ เอาหน่อซาง ขุดเอาแต่เฉพาะเหลือใบอ่อนๆ ไป โอ้ เป็นตาเอาไปเฮ็ดพันธุ์ปลูกไว้อยู่สวนป่าผมอยู่ดอกนี่ ผมย้านผมเอาไปปลูกอยู่ บ่ได้ขึ้นมาเอาสูง ข้างหลังผมนี่ โอ้ ไกลไปจักว่าจักกิโลเลยครับนี่ มีแต่ป่าซางเลย ย่างบ่สุดพุ้นล่ะครับ ป่าซางอย่างเดียวเลยเด้ ยาวไปนี่ หลายกิโลเลยล่ะ ย่างหมดมื้อจักสิสุดถึงบ่สุดล่ะครับ มันป่าซางยาวไปเลยเด้ ยาวไปนำภูเลย อยู่ภาคนี่ล่ะ ภาคป่าซาง สายเดี่ยวแหละครับ มื้อนี้มาคนเดียว ทีมงานบ่ว่างครับมื้อนี้ เพิ่นว่ามื้อรุ่นพามานำแหน่เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นสิให้พานำทาง หน่อไม้อ่อนๆ มันสิมักเกิดบ้านไผมีภูก็ ผมว่ามันก็น่าจะบ่อึดดอกครับหน่อไม้ เพราะว่าพวกหน่อไม้มันมักเกิดอยู่นำภู ยุงก็หลาย ยุงก็หลายอยู่เด้ครับ บ่แม่นบ่มียุงเด้ ยุงก็หลาย เทิงไคเทิงยุงแหละครับ เฮ็ดจั่งใดบ่มาเอาก็บ่ได้กินเนาะ เอาจักเคิ่งถุงก็พอดอกครับ มันแบกลงยาก ถุงพายมันใหญ่โพด โอ้ย เปลี่ยนเต้นอีกอะ หนักเติบแล้ว 10 กว่าหน่อก็ได้ ออกเดินทางต่อแล้วครับ หาอีกจักหน่อย หาอีกจักหน่อยก็สิได้ลงกลับแล้วครับบัดนี้ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแหละครับ พามาถ่ายมาเบิ่งบรรยากาศเทิงป่าเทิงภูครับ เห็นบ่ นี่จะเป็นภูบ้านผมครับ หลังขึ้นไปนี่มันจะเป็นชันๆ ขึ้นไป แล้วมันก็จะเป็นพื้นที่ราบ คือยังด้านล่างพื้น ด้านล่างแหละครับ เป็นราบไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นพวกป่าไม้ แต่ว่าหม่องนี้จะเป็นหน้าผา นี่ ปลายนิ้วผมตามท่านผู้ชมเห็นนี่ มันสิเป็นหน้าผาชันขึ้นไปสูงหลายเมตรอยู่เด้นี่ มันค่อยสิเป็นพื้นที่ราบครับ สิมีทางไต่ขึ้นปีนขึ้นอยู่ทางพุ้นแหละครับ โอเค ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ